นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราหลังจาก Free Weekend เมื่อคราวที่แล้วเราจะมาเล่น Sanctum เล่นกันต่อ หลังจากคราวที่แล้วที่เล่นไม่จบนะฮะ มีอยู่20 wave เล่นไป 7 wave ซึ่งคาดว่าไม่ง่ายแน่ๆนะฮะ แล้วมันเดินมาทางเดียวอย่างนี้ เมื่อตัวที่แล้วต้องเอา sniper ยิงแล้วก็ยิงไม่ทันเข้าไปในคอ ซึ่งก็งานเข้านะฮะ เราจะเอาไงกันต่อดี เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วก็คือมันวิ่งมาอย่างนี้มันเราบล็อกอ๋อนี่ เราจะบล็อกยังไงดี wave ต่อไปคือพวกอะไร ใช้ระเบิด ตัวเลขอีกแล้วแต่ว่าเราประมาทไม่ได้ครับมันมาเยอะเรื่อยๆนะ มันจะมาเยอะเรื่อยๆเพราะงั้นเราต้องประมาทไม่ได้เด็ดขาด รู้สึกว่า เฮ้ยเราเอาเกรดได้เนี่ย เฮ้ยโง่อยู่ตั้งนานอ่ะคือถ้าเรากดตรงนี้คือจะเป็นการอัปเกรด อ๋อเราไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องอัปเกรด อัปเกรดอะไรดีอัปเกรดพวกนี้ก่อน ปืนเยอะนะฮะปืน พวกที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยต้องอัปเกรดก่อนเลยอย่าง ตัวนี้ ก็เดี๋ยวลองอัปเกรดดูก่อนแล้วก็ เพราะมันวิ่งแต่ทางนี้ เราสร้างเยอะเหมือนกันนะฮะถ้างี้ก็เราอัปเกรดแล้วก็ไม่ต้องห่วง อาวุธ ที่ต้องอัปเกรดก็คือน่าจะเป็น missile กับ sniper ผมว่า sniper มีประโยชน์กว่า แล้วตังก็หมดแล้ว <laughs> อัปเกรดอะไรได้อีกเอาปืนแล้วกัน ทำอะไรไม่ได้แล้ว กด enter เลยดีกว่าเดี๋ยวเรายืนอยู่บนนี้ก่อน อาจจะกระตุกนิดนึงครับตอนเวลาส่องไอ้เนี่ยน่ารำคาญมากเลยเนี่ย แหลกอะ3 2 1โอ้เรามีเลือดนะฮะอย่าง78%นี่คือเลือดเราอย่าไปโดนพวกมันมากอ๋อไม่ใช่ครับมันคือคอเรา โอ้ยสุดยอด ระเบิดยิงแล้วก็ ช้า ช้า ว้าวว้าวว้าว โอ้ยตายแล้ว อุ้ยเอ้ยเอ้ย เกมนี้ต้องใช้สมาธิในการเล่นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเงียบไปก็ อย่าว่ากัน yes อัปเกรดอะไรดี ต่อไป ไอ ตัวนี้มันเนี่ยแหละครับตัวนี้ที่มันยาก เพราะฉะนั้นเราใช้ sniper ดีอยู่แล้ว แล้วก็ เพื่อความแน่ใจเราต้องอัปเกรด พวกที่อยู่แถวนี้ อย่างเช่น อันนี้ พวกสายฟ้านี่มีประโยชน์ฮะ แล้วก็ พวกที่มันยิงตรงนี้ได้สำคัญ ตรงไหนอีก สายฟ้าตรงนี้ อันนี้เราอัปเกรดไปแล้วเหรอ อ๋อ ยัง เอาเลยดี ว่า ปืนเนี่ยสำคัญ ก่อนที่มันจะวิ่งมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องโดนเยอะ แล้วก็ อันนี้ด้วย ไม่พอ กดแท็บแล้วเราก็จะวาร์ปไปตรงข้างหน้าฐานมัน แล้วเราก็จะ ลุย เพิ่งรู้ความสำคัญของ sniper นี้ฮะ ยิงไม่โดนเลย โอ้ เร็ว อุ้ย โอ้ย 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 เอ้ย อย่าให้มันไปได้ดิ เยอะแยะไปหมดเลย อ้าว อ้าว ตาย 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 yes เกือบไปแล้วไง ว่าที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือโหรีสอร์ทน้อยอะ พวกอัปเกรดพวกนี้ท่าทางจะไม่พอ อันนี้เราอัปเกรดไปแล้ว ตอนนี้เราพยายามทำให้ที่มันอยู่ตรงเนี้ย มีพลังมากขึ้น ทั้งหน้าก็สำคัญนะ ตรงนี้ยิงโดนชาวบ้านเขาบ้างปะเนี่ย พวกนี้เราอัปเกรดเป็น2แล้วรู้สึกจะยังไม่หมด อันนี้ยัง พวกที่เป็น ด่านหน้าจะสำคัญมาก แต่เพราะตรงนู้นเนี่ย ตรงนี้จะสำคัญมาก เพราะฉะนั้นต้อง ทำให้มันดีกว่านี้ เพราะว่ามันจะพอเวลามันวิ่งอ้อม นี่ไง เราได้อัปเกรด อ๋อ เรายังไม่ได้ใส่อ่ะ อ้าว ตายแล้ว เอาอะไรอีก นั่นแหละ รู้สึกว่าจะเหมือนจะงานเข้านะ ต่อไปรู้สึกจะเป็นศัตรูใหม่ ตัวนี้ที่ต้องยิงตรงหัวจากข้างหลัง เพราะฉะนั้น เราต้องวิ่งมาอยู่ข้างหน้า แล้วก็ ต้องมาลุ้นกันว่า จะไหวไหม ว้าว เอ้ย เดินช้า ถ้าพวกนี้ถ้าเราไม่ยิงเองผมว่าไม่รอดแน่เลย เอาแล้วไงล่ะ เออ อ้าว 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 yes นี่เราผ่านไปเว็บ10แล้ว ต่อไปเป็นไอตัวใหญ่ ที่ผมว่าต้องทำก็คือ อัปเกรด missile ก่อน แล้วก็ tower เรา ตรงนี้ เราลองดูกันว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้ได้ แล้วก็ สายฟ้า ตอนนี้ ทรัพยากรเราไม่พอฮะ อันนี้เรายังไม่มีเหรอ เราลองอัปเกรดไอ้ ตรงนู้น เป็น ต่อไปเว็บที่11นะฮะ โอ้ย กระตุกรำคาญอย่างเลยแบบ อะไรไม่รู้อ่ะ ขนาดว่า ไม่ได้ เป็นในนี่นะ แหลกกว่าโพโลอีกอะ อุ้ย เอ้า เอ้า อะไรวะ โอ้ มันเยอะคราวเนี้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เร็วสิ มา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  เออ เออ yes รู้สึกว่าตรงนี้จะ จำเป็นด้วยนะฮะ จำเป็นมาก เพราะฉะนั้น แล้วก็ ตรงประการสุดท้ายเนี่ย ต้องเอาให้นี่หน่อย รู้สึกตรงนี้ยังไม่โดนอะไรเลย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่มันบินมาได้ สายฟ้า เกตเหมือนจะไม่พอแล้ว ได้แค่เนี้ย เราจะไปคิดอะไรมาก มันเป็นแค่เกมเนาะ ใจเย็นๆไว้ ต่อไปเป็นบิ๊กบึ้ม แล้วก็ตัวที่มันวิ่งอะ เราต้องใช้ ไอ้ตัวนี้ฮะ ที่มันวิ่งช้า เราต้อง ใช้อะไรวะ คือจุดอ่อนตรงนี้ต้องใช้ sniper ยิงเอา โอ้ย หุบปากกูรู้เลยนะ โอ้ย ตัวใหญ่ว่ะ โอ้ย ตัวใหญ่ว่ะเฮ้ย แม่งตัวใหญ่ว่ะเฮ้ย โอ้โห แล้วมันจะเดินไปทางไหนเนี่ย อ๋อ เร็วๆสิ yes แสดงว่าการวางแผนของเราก็โอเคอยู่นะฮะ ทำไงต่อ อัปเกรด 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 ปืนไม่พอ น่าจะเป็นอันนี้ เพราะปืนที่อยู่ข้างหน้าสำคัญ สายฟ้าตรงนี้ ไม่พอแล้ว <laughs> เพื่อความไวของเกมครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเป็นการเรียนรู้เบสิก คราวนี้เราก็จะมาว่าให้มันเต็มที่ ต่อไปตัวอะไรวะ อ๋อ ตัวนี้ต้องใช้ sniper ยิงหัว มาสิ ใช้ไม่ได้ผลเลยเว้ย ไอ้ระเบิดเนี่ย ต้องยิงตรงหัวเท่านั้น Aim for the head Aim for the head อ้าว ตายแล้วไง มันยิงไม่โดนจริงนะ ไอ้พวกเนี้ย <coughs> เอ้ย เออ อ๋อ ไม่ได้ดูข้างหลังเลย มีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ เร็วเร็วเร็ว ยังมีอีกเหรอ Checkpoint yes ต่อไป สิ่งที่เราต้องทำก็คือ น่าจะเป็นการอัปเกรด sniper ฮะ แล้วก็ เก็บไว้ เพื่อเพิ่มความน่ากลัว เพราะฉะนั้นเราต้อง <coughs> อุ้ย 4,000 เนี่ย โอ้นี่ตัวเล็ก มาไว ว้ายตายแล้วงานเข้าแล้ว อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยมันว่ะ <laughs> yeah เอ๊ะ เริ่มชักสนุกแล้วฮะ พอเวลาเรามีทรัพยากรเยอะเราเวลาเรา อัปเกรดอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มมันแล้ว เอ้ยนั่นแหละ ไม่พอ <laughs> เราเก็บเงินไว้ ต่อไปเป็นเวฟเหมือนเดิมแต่น่าจะเป็นตัวใหญ่ เพราะคราวที่แล้วเป็นตัวเล็กหรือเปล่า ต่อไป ลุย มา เจ้าตัวใหญ่นี่ น่ากลัว เอ้ย เป่ากระจุยไปเลย เร็วอุ้ย เอาตายแล้วไง เร็วสิ นั่นแหละ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว แต่ในการป้องกันยังน้อยอยู่ แต่ต่อไปเป็นระเบิดฮะระเบิด เราต้องอัปเกรดมิสไซล์ แล้วก็ น่าจะเป็นพวกปืนพวกนี้ พวกที่อยู่ข้างหลังนี่เราไม่ได้อัปเกรดเลยเราต้อง นิดนึง หมดแล้ว กำลังไปได้สวยครับตอนนี้ wave ที่16เพราะฉะนั้นก็ หวังว่า wave ที่20คงจะไม่น่ากลัว มากนัก จริงเราไป ตรงนั้นเลยก็ได้นะเนี่ย โง่ตั้งนาน ส่งตัวอะไรมา โอ้ยตายละ โอ้ยโอ้ย โอ้ยแรงเอาแล้วไงเอาแล้วไง โอ้ย โอ้ย ใครผลักเราอ่ะ ไปไหน ยิงมันให้หมดยิงมันให้หมด ยิงมันให้หมด เย่ น่ากลัวอย่างที่คิด นี่อัปเกรดตั้ง800เนี่ย <laughs> Assault ไม่ได้อัปเกรดเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้เลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ ลองดูว่าถ้าอัปเกรดนี้เรา จะเป็นยังไง แล้วก็ <coughs> เพื่อความท้าทาย มา เอาเลย กาก โอ้ยตายแล้วไม่ได้ผลเลย เราไปดูข้างหน้าก่อนดีกว่าว้ายตายแล้วไง เพราะฉะนั้น Assault จะไม่อยู่ในรายชื่อต่อไปแน่นอน เพราะ Assault คือไม่ใช่ผู้ที่เข้ารอบในรอบต่อไปของ The Star เพราะฉะนั้น รู้สึกว่าแถวนี้ต้องรีบอัปเกรดตรงแถวนี้ให้เยอะละ เพราะว่ามันพอเวลามันวิ่งมา พวกนี้ไม่ค่อยได้ ทำงานเท่าไหร่ แค่3ไม่พอต้อง4โอเค เข้าไปต่อไปตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยสิ เพราะฉะนั้น missile ไอ assault เมื่อกี้ไม่จะไม่อยู่ในรายชื่อในการเล่นครั้งต่อไปแน่นอน ยิงมัน ให้มันตายตั้งแต่หน้าประตูน่ะ เร็วๆไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยบ้าไปแล้ว อีหนู โอ้ใช้ได้เลยเนี่ย โอ้ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียว เก็บเป็น6โอ้โห ไม่พอ มา ต่อเลย มันจำเป็นต้องรีรอ เอา เวรแล้วไง เออ ทำไมมันบินไม่ได้วะฮะ เฮ้ยเฮ้ย มันต้องตายตั้งแต่หน้าประตู เออ สมาธิสมาธิ โอ้โห เอา เร็วๆ มาสิมาสิ เอา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆจ้ะไม่ต้องรีบ นั่นแหละ เรื่อยๆเรื่อยๆว้า wave ที่19แล้วเราใกล้มาถึง ช่วงสุดท้ายแล้วฮะ เย่ เกียร์อะไรดี น่าจะเป็น missile ไม่ได้นี่ไม่ได้ ปืนกลกูไม่สนใจแล้ว น่าจะเป็นเอาไอ้สองอันนี้ให้สุด แล้วก็ อาจจะ ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน <laughs> เราจะมาดูกันว่า ไอ้ สองเว็บสุดท้ายมันจะเป็นยังไง <laughs> ไปได้สวยครับไปได้สวย มา มาสิ โอ้ยตายละ ไอ้ตัวนี้ถึกว่ะ เอา เฮ้ยแม่งถึกจริง เฮ้ยแม่งถึกจริงอ่ะ ตายแล้วไง เอ้า เฮ้ยอะไรยังไม่ตายเหรอ สวยแล้วไง พวกนั้นอยู่ไหนอะ เย่ เย่ <laughs> ดูก็เต้นเลย เมื่อกี้คือเวฟสุดท้ายใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรก็คือไอ้ตัวนั่นแหละที่มันแบบ มันถึกมากอะ จนมันไม่ไหว เย่ เรากลับไปที่เมนเมนู เอาเป็นว่านะครับอันนี้ก็ สำหรับ Sanctum อะไรก็ไม่รู้เนี่ยก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่เกมหน้าไม่รู้จะเอาอะไรเพราะว่าอัปโหลดยากนะฮะโอเคครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ